เชียนประดิษฐ์ตัว ตกปลาพี่น้องตกปลาอยู่เทิงโคก เอาแล้วสมณีนไปแล้ว สิเขาสีธัญญาแล้วเนาะวัดที่นี่ สีธัญญาสิฮับอยู่บ่นี่ตัวน้อยนี่ พุ่น พุ่นมากเวทเพิ่น เอาโยกโยกตัวใหญ่นะฮะ ไปยังล่ะไปยังล่ะอู้ ไปยังล่ะฮะ เอาโยกเอาโยกเอาไปยังโอ้ เอา โอ้ยก่อซ้ำลุดซ้ำ เอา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 ไปยังไปยัง บ่ธรรมดาเด้อจัว ตกเบ็ดอยู่เทิงโคกไรพุ่นน่ะ โอ้ยตกเบ็ดอยู่เทิงโคกไร ธรรมดาบ่ธรรมดา มีไผเฮียนแบบใด ธรรมดาเวทโยกนี่ติดอ่ะโยกนี่ติดอ่ะนั่นนั่น เอาละครับ ศรีธัญญา เตรียมตัวมารับได้เลย เอา จบอยู่ศรีธัญญาแล้วเนาะ ไปวัดหลังคาแดงวัดสิมาครับ เอาอีกเอาอีก สิอีก ว้าว เอา เอา มัดแขนนะมอมด้วย เอาอีกสิอีก เพ่เรา ป้ายังเนาะก็ไม่เบ็ดขาดได้วะเนี่ย ป้ายังป้ายัง เอ้า มีแต่ผู้มีเบ็ดบาดนี่สร้างประดิษฐ์ เอาซิดเบิ้งมานี่เอาเจ้าจักโต โอ้ยศรีธัญญาสิห้องหับได้บ่น้อมื้อนี้ คือมันหลายคนแท้เนาะ แต่เสี้ยนทั้งนั้นได้บัดนี้ ตกเบ็ดอยู่เทิงโคกบัดนี้
สีทันได้สีหาโพกได้สีหับ
จักเพิ่นสิหับไปจักบ่รู้ดิ คือมันหลายคนแท้เนาะ คันเห็นน่ะก็พามาหับเอาเด้อ อยู่บ้านโคกกระดอเมืองสารคาม คันศรีมหาโพธิ์หรือว่าศรีธัญญาเห็นก็มาหับก่อนโดด เบ็ดพี่น้อง เครื่องประดิษฐ์ของจอ บอกแล้วว่าศรีธัญญาหรือศรีมหาโพธิ์คือสิฮับบ่ทันดอก ฮะประดิษฐ์อีกเลย อ้าว คือบ่กินน่ะปลาตัวนี้ ปลาย่านเบ็ด